ไอเดียทำเงิน วันนี้นำเสนอเรื่อง ThaiWORKS เมื่อ OTOP ต้องติดปีกทะยาน ทำได้จริงหรือแค่ฝันกลางวันของนักออกแบบ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด เราทุกคนต่างคุ้นเคยและภาคภูมิใจในสินค้า OTOP หรือหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์กันเป็นอย่างดี เธอคือคลังสมบัติของภูมิปัญญาไทยที่จับต้องได้ตั้งแต่ผ้าทอสีสันงดงาม เครื่องจักสานที่ประณีต ไปจนถึงอาหารแปรรูปรสเลิศที่เป็นสูตรลับของแต่ละท้องถิ่น เราเห็นศักยภาพมหาศาลในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ แต่ในขณะเดียวกันเราหลายคนก็อาจจะรู้สึกคล้ายๆกัน คือความรู้สึกเสียดาย เราเสียดายที่เห็นผ้าไหมลายสวยถูกพับเก็บไว้ในตู้ รอวันที่จะมีงานสำคัญถึงจะได้ใช้ เราเสียดายที่เห็นกระเป๋าสานฝีมือเยี่ยมวางขายในร้านขายของที่ระลึก รอนักท่องเที่ยวผ่านมาซื้อกลับไปเป็นของฝาก เราเสียดายที่สินค้าดีๆเหล่านี้ เหมือนจะไปได้ไกลกว่านี้ แต่ก็ยังไปไม่ถึงไหนสักที นี่คือทางแยกสำคัญของ OTOP ในยุค สองพันยี่สิบห้า ในวันที่โลกเชื่อมต่อกันหมด การแข่งขันสูง และผู้บริโภคมีสายตาที่เฉียบคม แค่ความขลัง และความเป็นของแท้ดั้งเดิม อาจไม่เพียงพอที่จะทำให้สินค้าของเราโดดเด่นบนเวทีโลกได้อีกต่อไป และนี่คือที่มาของแนวคิดที่เราจะคุยกันวันนี้ แนวคิดที่เรียกว่า ThaiWORKS ThaiWORKS ไม่ใช่แบรนด์ใหม่ที่จะมาแทนที่ OTOP แต่มันคือแนวคิด หรือ ดี เอ็น เอ ใหม่ ที่เราจะฉีดเข้าไปใน OTOP เพื่อติดปีกให้มันทะยานขึ้นไปอีกระดับ มันคือการนำเอาแก่นอันแข็งแกร่งของ OTOP มาผสานกับความคิดสร้างสรรค์และการบริหารจัดการยุคใหม่ ซึ่งถ้าจะถอดรหัสคำว่า Work W O R K S ก็จะได้ดังนี้ ตัวอักษร W คือ World Class Design การออกแบบระดับสากล ที่เรียบง่าย ทันสมัย และใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ตัวอักษร O คือ Original Story การเล่าเรื่องราวที่มีชีวิตชีวา มีที่มาที่ไป และเชื่อมโยงกับคุณค่าของผู้คน ตัวอักษร R Reliable Quality คุณภาพที่สม่ำเสมอและได้มาตรฐาน ไม่ว่าจะผลิตกี่ร้อยกี่พันชิ้น ตัวอักษร K Keen Business Acumen กลยุทธ์ธุรกิจและการตลาดที่เฉียบคม เข้าใจลูกค้าและโลกดิจิทัล และตัวอักษร S Sustainable and Social Impact ความยั่งยืน และความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม คำถามสำคัญก็คือ แนวคิด ThaiWORKS นี้มันเป็นไปได้จริง หรือเป็นแค่ความคิดสวยหรู บนหิ้งของนักออกแบบและนักการตลาด วันนี้เราจะมาผ่าพิสูจน์กันครับ Part ที่ หนึ่ง The Diagnosis OTOP ติดกับดักอะไร ก่อนจะไปถึงทางแก้เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมสินค้า OTOP ที่มีศักยภาพมากมายถึงยังไปได้ไม่ไกลเท่าที่ควร ประการแรก กับดักของของฝาก The Souvenir Trap สินค้า OTOP จำนวนมากถูกวางตำแหน่งให้เป็นของที่ระลึก หรือของฝาก ซึ่งหมายความว่าคนจะซื้อก็ต่อเมื่อไปเที่ยวเท่านั้น มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เป็นส่วนหนึ่งของ ชีวิตประจำวันของคนเมืองหรือคนรุ่นใหม่ ประการที่สอง ช่องว่างด้านการออกแบบและบรรจุภัณฑ์ The Design and Packaging Gap บ่อยครั้งที่ตัวผลิตภัณฑ์ข้างในมีคุณภาพยอดเยี่ยม แต่รูปลักษณ์ภายนอกกลับไม่สามารถสื่อสารคุณค่านั้นออกมาได้ บรรจุภัณฑ์ที่ดูเก่า ฟอนต์ที่ไม่สวยงาม หรือการให้ข้อมูลที่รกเกินไป ทำให้สินค้าดูมีราคาถูกกว่าที่ควรจะเป็น ประการที่ สาม ปัญหาความไม่สม่ำเสมอ The Inconsistency Problem เนื่องจากเป็นการผลิตในระดับครัวเรือนหรือชุมชนเล็กๆ การควบคุมคุณภาพ คิว ซี จึงทำได้ยาก การซื้อสินค้าชิ้นเดิมในเวลาที่ต่างกัน อาจได้คุณภาพหรือรายละเอียดที่ไม่เหมือนเดิม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับการทำตลาดในวงกว้างหรือการส่งออก ประการที่ สี่ เรื่องเล่าที่ไม่เชื่อมโยง The Disconnected Story การเล่าเรื่องส่วนใหญ่มักจะจบแค่ นี่คือผ้าทอจากจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมันไม่ได้สร้างความผูกพันทางอารมณ์กับผู้บริโภคยุคใหม่ ที่อยากรู้ว่า ใครเป็นคนทอ ทำไมลายนี้ถึงมีความสำคัญ และการซื้อสินค้าชิ้นนี้จะสร้างผลกระทบที่ดีต่อชุมชนได้อย่างไร Part ที่ สอง พิมพ์เขียวอัปเกรด OTOP สู่ ThaiWORKS การจะทลายกับดักเหล่านี้ และยกระดับสินค้า OTOP ได้นั้น ต้องอาศัยกระบวนการคิดและลงมือทำอย่างเป็นระบบ นี่คือพิมพ์เขียว สี่ ขั้นตอนสู่การเป็น ThaiWORKS ขั้นตอนที่ หนึ่ง รื้อสร้างคิดใหม่ Deconstruct and Reimagine หัวใจคือการมองให้ทะลุผลิตภัณฑ์สุดท้าย แล้วกลับไปที่แก่นแท้ของมัน ซึ่งก็คือวัสดุ และทักษะฝีมือ ตัวอย่าง ทักษะการสานกระจูดไม่จำเป็นต้องจบที่การทำเสื่อหรือกระเป๋าทรงเดิมๆเสมอไป แต่มันสามารถกลายเป็นโคมไฟ ดีไซน์โมเดิร์น ที่รองจานสำหรับร้านอาหารหรู หรือแม้แต่ผนังตกแต่งในโรงแรมได้ วิธีคิด เปลี่ยนคำถามจาก เราจะขายเสื่อกระจูดให้ใครดี เป็นด้วยทักษะการสานกระจูดที่เรามีเราจะสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์อะไรได้บ้าง ที่จะเข้าไปแก้ปัญหาหรือเติมเต็มไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคใหม่ ขั้นตอนที่สอง จับมือกับนักออกแบบ Collaborate with designers นี่อาจจะเป็นขั้นตอนที่สำคัญและเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด ชุมชนคือผู้เก็บรักษาจิตวิญญาณ ซึ่งก็คือทักษะและเรื่องราว ส่วนนักออกแบบคือผู้สร้าง เรือนร่าง อันได้แก่รูปทรง สีสัน และการใช้งานที่ทันสมัยและน่าดึงดูด รูปแบบการทำงาน ไม่ใช่การจ้างนักออกแบบมาวาดรูปให้ แต่เป็นการทำงานร่วมกัน ให้นักออกแบบได้ลงไปคลุกคลีกับชุมชน เพื่อให้เข้าใจข้อจำกัดของวัสดุและซึมซับเรื่องราว จากนั้นจึงนำความเข้าใจนั้นมาผสมผสานกับความรู้เรื่องเทรนด์ของโลก และความต้องการของผู้บริโภค ขั้นตอนที่ สาม ปั้นเรื่องเล่าที่เร้าใจ Build a compelling brand story สินค้าที่มีเรื่องเล่าจะมีคุณค่ามากกว่าสินค้าที่ไม่มีเรื่องเล่าเสมอ แต่เรื่องเล่าก็มีความแตกต่างกันตัวอย่างเช่น เรื่องเล่าแบบเดิม กระเป๋าผ้าฝ้ายย้อมครามจากสกลนคร เรื่องเล่าแบบ ThaiWORKS กระเป๋าคอลเลกชันสายลมแห่งภูพานจากครามสตูดิโอ ทุกใบผ่านการย้อมด้วยครามธรรมชาติที่ปลูกโดยกลุ่มเกษตรกรอินทรีย์ในสกลนคร และทอด้วยมือโดยกลุ่มแม่บ้าน สิบห้า ชีวิต ที่สืบทอดเทคนิคการทอผ้ามาจากบรรพบุรุษ การซื้อกระเป๋าใบนี้ไม่เพียงแต่สนับสนุนเศรษฐกิจชุมชน แต่ยังช่วยรักษาผืนป่าต้นน้ำ เพราะต้นครามของเราปลูกแบบไม่ใช้สารเคมี เห็นความแตกต่างไหมว่า เรื่องเล่าแบบ ThaiWORKS ทำให้สินค้าดูมีชีวิต มีความหมาย และสร้างความผูกพันกับลูกค้าได้ทันที ขั้นตอนที่ สี่ ยึดหัวหาดบนชั้นวางดิจิทัล Conquer the Digital Shelf ในยุคนี้ร้านค้าที่สำคัญที่สุดของคุณ ไม่ใช่ร้านในสนามบิน แต่คือร้านค้าบนโลกออนไลน์ แล้วร้านค้าของคุณจะยึดหัวหาดได้อย่างไร ข้อแรก ภาพถ่ายคือทุกสิ่ง สินค้าจะดูราคาแพงหรือดูราคาถูก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับภาพถ่าย ต้องลงทุนกับการถ่ายภาพสินค้าให้สวยงาม จัดแสงดีๆมี mood and tone ที่ชัดเจน ข้อ สอง สร้างตัวตน เปิด Instagram Facebook Page หรือแม้แต่ TikTok เพื่อเล่าเรื่องราวเบื้องหลังการผลิต โชว์ให้เห็นความประณีตและความใส่ใจในทุกขั้นตอน ข้อ สาม ช่องทางขาย สร้างเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซที่ใช้งานง่าย หรือนำสินค้าไปวางขายบนแพลตฟอร์มที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย เช่น Pinkoi สำหรับสินค้าดีไซน์ หรือแพลตฟอร์มสำหรับสินค้าเพื่อความยั่งยืนโดยเฉพาะ ภาคที่ สาม ตัวจริงเสียงจริงผู้บุกเบิก ThaiWORKS แนวคิด ThaiWORKS ไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มีคนที่ลงมือทำจนประสบความสำเร็จเป็นตัวอย่างให้เราเห็นแล้ว ตัวอย่างที่ หนึ่ง งานสานสู่แฟชั่นระดับโลก แบรนด์ Varni Wickeryวานิคือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการเปลี่ยน กระจูด วัสดุพื้นบ้านจากทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง ให้กลายเป็นกระเป๋าและเครื่องประดับแฟชั่นสุดชิค พวกเขาทำงานร่วมกับนักออกแบบเพื่อสร้างรูปทรงกระเป๋าที่เรียบหรู ทันสมัย และผสมผสานเข้ากับวัสดุอื่นๆ อย่างหนังแท้ได้อย่างลงตัว ทำให้สินค้าของวานีสามารถวางขายในห้างสรรพสินค้าชั้นนำ และส่งออกไปต่างประเทศได้ นี่คือการยกระดับงานจักสาน จากของฝาก สู่สินค้าแฟชั่นอย่างแท้จริง ตัวอย่างที่สอง งานปั้นดินสู่ของใช้ในบ้านร่วมสมัย แบรนด์ Analog Design Studio สตูดิโอนี้ทำงานร่วมกับช่างปั้นเซรามิกท้องถิ่น เพื่อสร้างสรรค์ของใช้และของตกแต่งบ้าน ที่ไม่พยายามตะโกนว่า ฉันคือของไทย แต่ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นกลับมีกลิ่นอายของความเรียบง่ายแบบตะวันออกซ่อนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นชุดดริปกาแฟเซรามิกดีไซน์มินิมอล แจกันรูปทรงแปลกตา หรือที่วางธูปที่ดูสงบนิ่ง สินค้าของพวกเขาพิสูจน์ให้เห็นว่า ภูมิปัญญาการปั้นดินเผาของไทย สามารถแปลงร่างให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ตัวอย่างที่ สาม งานไม้สู่เฟอร์นิเจอร์ระดับ masterpiece แบรนด์ P Tender Cool นี่คือตัวอย่างระดับ high-end ที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพสูงสุดของช่างฝีมือไทย P Tender Cool สร้างสรรค์เฟอร์นิเจอร์สั่งทำพิเศษ โดยใช้วัสดุชั้นเลิศอย่างไม้เก่า และเทคนิคการเข้าไม้แบบโบราณของไทย มาผสานกับการออกแบบที่ร่วมสมัย และได้สัดส่วนที่งดงามระดับสากล ผลงานของพวกเขาคือข้อพิสูจน์ว่า Made in Thailand สามารถเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา คุณภาพไร้ที่ติ และเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกได้ บทสรุป ถึงเวลาเจียระไนขุมทรัพย์ในมือ สรุปแล้ว แนวคิด ThaiWORKS ต่อยอด OTOP นั้นทำได้จริง แต่มันไม่ใช่เรื่องง่าย และไม่ใช่การเสกขึ้นมาได้ในวันเดียว มันคือการเดินทางที่ต้องอาศัยความเข้าใจ ความร่วมมือ และวิสัยทัศน์ มันไม่ใช่การละทิ้งรากเหง้า แต่คือการต่อยอดจากรากที่แข็งแกร่งนั้น มันไม่ใช่การลบเลือนภูมิปัญญา แต่คือการแต่งตัวให้ภูมิปัญญานั้นดูทันสมัยและเข้าถึงง่ายขึ้น จิตวิญญาณของความเป็นไทยถูกถักทออยู่ในสินค้า OTOP ทุกชิ้นอยู่แล้ว โจทย์ท้าทายของคนรุ่นเราทั้งผู้ประกอบการ นักออกแบบ และภาครัฐ คือการจะช่วยกันสร้างเรือนร่างใหม่ที่แข็งแรงและสวยงามให้กับจิตวิญญาณนั้น เพื่อให้คนทั้งโลกได้เห็นและตกหลุมรักคุณค่าที่เรามี ขุมทรัพย์อยู่ในมือของเราแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องช่วยกันเจียระไนบรรจุหีบห่อให้สวยงาม และนำเสนอสมบัติชิ้นนี้ให้โลกได้ประจักษ์ จบแล้วครับ ถ้าชอบก็ติดตามตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ไอเดียทำเงิน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ